ในวันนี้ไรล่าครูสาวที่จะมาสอนใหม่ในวันแรกครูใหญ่ได้พาเธอมาเดินดูโรงเรียนและแนะนำให้เธอรู้จักกับครูเพนนี่ตัดภาพมาที่เจสันเขาเป็นนักเรียนที่ย้ายมาใหม่ถึงแม้ว่าเจสันจะย้ายมาได้เทอมหนึ่งแล้วแต่เจสันก็ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับใครได้ในวันแรกของเทอมใหม่คุณครูไลล่าเธอได้มาเป็นคุณครูประจำชั้นคนใหม่ของเจสันเธอแนะนำตัวเองให้กับนักเรียนทุกคนหลังจากที่เรียนเสร็จคุณครูพละแอนดรูก็ได้มาทักทายไลล่าว่าเป็นยังไงบ้างกับการสอนวันแรกซึ่งนางเอกก็บอกว่าเธอรู้สึกดีกว่าที่โรงเรียนเก่าตัดภาพมาที่เจสันหลังจากเลิกเรียนเขาก็มา hang out กับเพื่อนจากโรงเรียนเก่าโดยที่เจสันนั้นก็ได้มานั่งดูดเนื้อล่องลอยไปในอวกาศซึ่งเขานั้นก็ใช้ชีวิตแบบวันๆไม่ได้สนใจว่าอนาคตตัวเขาจะเป็นยังไงเมื่อกลับมาถึงบ้านแม่ของเจสันก็กำลังรอเจสันอยู่เธอก็บอกกับเจสันว่าถ้าเจสันยังไม่เลิกคบเพื่อนแบบนั้นเขาก็ไม่เปลี่ยนไปหรอกอยากเป็นแบบพี่ชายหรือไงเจสันจึงพูดขึ้นเสียงมาว่าเขาไม่ใช่ไมเคิลเหมือนว่าเจสันจะรักไมเคิลพี่ชายของเขาแต่ก็มีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นกับไมเคิลวันต่อมาเจสันได้มาถามกับไลล่าคุณครูประจำชั้นของเขาเขาได้ถามเธอว่างานที่เธอให้เกี่ยวกับการพูดถึงตัวเองนั้นเขาควรจะพูดถึงเรื่องอะไรไลล่าจึงบอกว่าพูดเกี่ยวกับตัวเองพูดกับความในใจในวันต่อมาก็ถึงวันที่เขาต้องมาพูดหน้าห้องเมื่อถึงคิวของเจสันเจสันก็ได้พูดเรื่องราวในชีวิตของเขาพร้อมกับเขียนกลอนเอาไว้คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนและคุณก็ไม่สามารถย้อนเวลาได้ไม่ว่าคุณจะร้องไห้แค่ไหนช่วงเวลาที่มืดมนจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและมันจะมืดมนเสมอก่อนที่มันจะสว่างเมื่อครูสาวไลล่าได้ฟังกลอนที่เจสันเขียนเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเจสันนั้นเขามีพรสวรรค์หลังจากจบคาบไลล่าจึงได้เรียกเจสันมาคุยเธอก็บอกกับเขาตรงๆว่าเขานั้นมีพรสวรรค์อยู่แต่ทำไมเขาถึงได้เกรดน้อยเจสันก็ตอบไปว่าเขาไม่ได้เก่งอะไรหรอกครูสาวไลล่าเห็นว่าเจสันมีพรสวรรค์แต่เขากลับได้เกรดน้อยเธอจึงบอกให้เจสันมาติวกับเธอทุกครั้งหลังเลิกเรียนในวันต่อมาหลังจากการสอนที่เหน็ดเหนื่อยไลล่าจึงได้ชวนแอนดรูครูสอนพละไปที่ผับพวกเขาก็ได้ดื่มก่อนที่จะออกไปเต้นรำกันโดยที่ผับนี้เจสันก็มาเป็นประจำซึ่งเจสันนั้นก็อยู่ในผับนี้เหมือนกันเขาได้เห็นครูสาวไลล่าเต้นรำอย่างมีความสุขมันก็ทำให้เจสันถูกฟาดเข้าเต็มๆที่หัวใจแต่ระหว่างแอนดรูกับไลล่านั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นที่เกินเลยไลล่านั้นเธอรู้ว่าแอนดรูแอบชอบแต่ไลล่าก็มองแอนดรูเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งเช้าวันต่อมาครูสาวไลล่าที่มาสอนที่โรงเรียนเธอนั้นก็ยังแฮงก์กับแอลกอฮอล์เมื่อวานอยู่ครูสาวไลล่าจึงขึ้นไปข้างบนเพื่อชงกาแฟ แล้วเธอก็ได้เหลือบเห็นเจสันที่แอบโดดเรียนไปข้างนอกก่อนที่แอนดรูจะมาชวนเธอคุยตัดภาพมาที่ในคาบเรียนที่ครูสาวไลล่ามาสอนเธอก็เห็นว่าเจสันนั้นได้โดดคาบเรียนของเธอแต่หลังจากที่เธอสอนจบเจสันก็ได้วิ่งเข้ามาครูสาวไลล่าก็เลยโมโหแล้วต่อว่าเจสันว่าเธอจะไม่สอนแล้วเจสันก็บอกนะว่าถ้าครูไม่สอนผมผมก็คงต้องเกเรไปอยู่ตามข้างถนนไม่มีอนาคตนั่นก็ทำให้ไลล่าใจอ่อนแล้วยอมสอนเขาแต่เจสันเนี่ยมันก็ไม่ได้กะมาเรียนเลยเอาแต่นั่งจ้องหน้าครูอย่างเดียวแถมยังไปจับมือครูอีกไลล่าก็ยิ้มนะก่อนที่เธอจะเอามือเจสันออกเมื่อครูสาวไลล่ากลับมาที่บ้านแม่ของเธอนั้นก็ถามนะว่ากับแอนดรูเป็นยังไงบ้างไลล่าก็เลยบอกไปว่าเธอกับแอนดรูนั้นเป็นแค่เพื่อนกันแต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีคนมาเคาะประตูที่บ้านของไลล่าเมื่อเธอเปิดออกเธอก็พบว่าเขาคือเจสันเจสันได้มาหาเธอในสภาพที่ล่อแร่พร้อมกับเลือดที่เต็มจมูกไลล่าก็ถามเจสันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอแต่เจสันก็ไม่ได้ตอบอะไรเธอก่อนที่ไลล่าจะพาเจสันไปส่งที่บ้านในระหว่างทางเจสันก็ได้บอกให้ไลล่าหยุดรถก่อนที่เขาจะออกไปข้างนอกแล้วเรียกให้ไลล่าออกมาเจสันก็ใช้จังหวะนี้บอกกับครูสาวไลล่าว่าอาจารย์ก็ช่วยสอนผมเกี่ยวกับวิชาการเต้นรำเพิ่มได้ไหมแต่ในระหว่างที่เต้นเนี่ยเจสันก็ไปแตะอังของครูสาวไลล่านั่นก็ทำให้ครูเขาปัดมือแล้วขึ้นรถออกมาครูสาวไลล่าเธอก็รู้ดีนะว่าความสัมพันธ์นี้นั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าบางทีเจสันจะทำให้เธอรู้สึกดีแต่เจสันก็ไม่ได้พูดอะไรหลังจากที่ครูสาวไลล่าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาเกรดของเจสันนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนแม่เอ่ยปากชมตัดภาพมาที่ขณะที่ครูสาวไลล่าออกมาที่ผับเดิมกับครูแอนดรูแอนดรูก็ได้ถามกับไลล่าว่าเธอนั้นเคยมั่นมาก่อนใช่ไหมคู่มั่นของเธอเป็นยังไงล่ะเขาก็พยายามจะจีบเธอแต่มันก็ทำให้ครูสาวไลล่ารู้สึกอึดอัดที่แอนดรูเข้ามาถามเรื่องส่วนตัวเธอจึงขอออกไปเข้าห้องน้ำเจสันที่เห็นจึงเดินออกมาด้วยเมื่อครูไลล่าออกมาจากห้องน้ำเจสันก็ได้เข้าไปจูบเธอและมันก็ทำให้ครูสาวไลล่าเผลอจูบกับเขากลับไปด้วยก่อนที่เธอจะได้สติแล้วผลักเจสันจากนั้นไลล่าก็มาหาแอนดิวและบอกว่าเธอรู้สึกไม่ดีเธอจึงขอกลับก่อนเมื่อไลล่ากลับมาถึงบ้านเจสันก็ได้เข้ามาเคาะประตูเธอไลล่าจึงบอกว่ามันคงเป็นการไม่ดีที่เธอจะเปิดประตูให้กับเขาเขาแค่จะเข้าไปคุยเท่านั้นเขาขอโทษก่อนหน้านี้เจสันได้บอกกับไลล่าแต่หลังจากที่เจสันเข้ามาแล้วด้วยสถานการณ์อารมณ์เวลาและแอลกอฮอล์มันก็ไม่สามารถทำให้ไลล่าสามารถหักห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไปเจสันก็ได้บอกกับเธอนะว่าให้หยุดคิดก่อนที่คืนนั้นพวกเขาจะเริ่มบรรเลงเพลงรักให้กันและกันในเช้าวันต่อมาเมื่อไลล่าตื่นขึ้นไลล่าก็ได้บอกกับเจสันว่าเรื่องนี้ไม่สามารถให้ใครรู้ได้และบอกว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายแต่เจสันก็ยิ้มก่อนที่เขาจะไปจูบเธอและที่โรงเรียนนั้นครูสาวไลล่าก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษก่อนที่ไลล่าจะออกไปสอนโดยที่เจสันก็ได้บอกกับเธอนะว่าวันนี้เขาไม่เข้าเรียนเพราะว่าเขาต้องพาพ่อไปหาหมอ เจสันไม่ได้พาพ่อไปหาหมอแต่จริงๆแล้วเจสันได้เอาเงินที่ขายเนื้อมาได้เอามาให้กับแก๊งอันธพาลก่อนที่วันนี้ในช่วงเย็นเจสันจะมาหาครูสาวไลล่าหลังจากที่เจสันได้เงินมาเขาก็ได้บอกให้ครูสาวไลล่านั้นหลับตาก่อนที่เจสันจะเซอร์ไพรส์เธอด้วยสร้อยคอรูปพระจันทร์เสี้ยวซึ่งตอนนี้นั้นไลล่าก็รู้สึกกังวลเธอจึงอยากที่จะจบความสัมพันธ์กับเจสันแต่เจสันก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เจสันยังดึงดันและบอกว่างั้นเราก็ค่อยไปคุยเรื่องนี้กันในวันเสาร์เมื่อมาถึงวันเสาร์ทั้งคู่ได้ขับรถแล้วไปปิกนิกกันในการปิกนิกครั้งนี้ก็ทำให้เจสันและไลล่ารู้จักพวกเขากันมากขึ้นโดยที่เจสันนั้นก็ได้ขอถ่ายรูปเก็บไว้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาจนทำให้ไลล่าใจอ่อนและยอมให้เขาถ่ายรูปก่อนที่พวกเขาจะไปว่ายน้ำเล่นด้วยกันเมื่อเจสันกลับมาที่บ้านขณะที่เขาอาบน้ำอยู่นั้นแม่ของเจสันก็ได้มาเก็บเสื้อผ้าแล้วเห็นโทรศัพท์ก็พบรูปเจสันกับไลล่าแม่เจสันก็เลยดีใจที่ว่าลูกชายตัวดื้อของเขานั้นมีแฟนสักทีแต่เมื่อวันประชุมผู้ปกครองมาถึงขณะที่แม่ของเจสันกำลังนั่งรอแม่ของเจสันก็ได้พบว่าหญิงสาวในภาพคนนั้นก็คือไลล่าครูสาวประจำชั้นของเจสันเมื่อเธอรู้ดังนั้นเธอก็ปี๊ดแตกและได้ต่อว่าครูสาวไลล่าก่อนที่เธอจะออกไปเมื่อกลับมาถึงบ้านแม่ของเจสันก็มาบ่นเจสันต่อตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดไปหมดเพราะว่าเรื่องราวของพวกเขาได้ถูกรู้แล้วโดยแม่ของเจสันแถมแม่เจสันยังขู่ไลล่าอีกว่าเธออยากติดคุกหรือไงไลล่าก็เครียดมากเธอจึงได้โทรไปหาแม่ของเธอและได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าเธอนั้นมีความสัมพันธ์กับลูกศิษย์ตัวเองแม่ของไลล่าก็ได้ต่อว่าเธอนะลูกไม่มีความรับผิดชอบเลยลูกอยากมีประวัติอาชญากรรมหรอกับนักเรียนเนี่ยนะคิดได้ไงก่อนที่เจสันจะได้มาหาเธอไลล่าจึงได้ลงทั้งหมดไปที่เจสันเจสันก็บอกให้เธอใจเย็นแต่ไลล่าก็ไม่ใจเย็นเจสันจึงได้ผลักเธอนั่นก็ทำให้ไลล่าตกใจเธอตกใจมากที่เจสันนั้นผลักเธออย่างแรงเธอจึงได้บอกให้เจสันออกไปเมื่อไลล่าอาบน้ำเสร็จเจสันก็ได้มาง้อนะโดยการส่งจดหมายและเขียนว่าเขารอเธออยู่ก่อนที่จะเอาดอกไม้มาให้และนั่นก็ทำให้พวกเขานั้นได้บรรเลงเพลงรักกันอีกรอบจนเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนพวกเขานั้นก็ไปเรียนตามปกติแต่ระหว่างพักเที่ยงเจสันก็ได้เข้ามาคุยกับไลล่าและได้จับมือเธอซึ่งไอ้ครูพละแอนดูนั้นก็ได้แอบไปเห็นมันก็ทำให้ครูพละแอนดูสงสัยว่าพวกเขานั้นจะมีความสัมพันธ์กันและมันก็เป็นจริงเมื่อเขานั้นไปถามกับครูเพนนี่เพราะว่าครูเพนนี่ก็ได้เล่าว่าเจสันนั้นมีความสัมพันธ์กับไลล่าเพราะว่าเธอได้ยินตอนที่แม่ของเจสันมาต่อว่าครูสาวไลล่าในตอนเย็นขณะที่ไลล่ากำลังนั่งทำงานอยู่นั้นแอนดรูก็ได้เข้ามาหาเธอเขาได้ขู่และแบล็กเมลก่อนจะใช้กำลังแล้วขืนใจไลล่าในคืนนี้เมื่อเจสันมาหาไลล่าเขาก็พบว่าเธอร้องไห้ ไลล่าได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เจสันฟัง ซึ่งมันก็ทำให้เจสันนั้นโกรธแล้วจะไปฆ่าแอนดรูแต่ไลล่าก็บอกให้เขาใจเย็นก่อน เพราะว่าแอนดรูนั้นรู้ความลับของพวกเรา ถึงแม้ว่าจะโกรธแค่ไหน แต่เขาก็ทำได้แค่เพียงปลอบใจไลล่า ในเช้าวันต่อมา ขณะที่เจสันกำลังเก็บล็อกเกอร์อยู่นั้น แอนดรูก็เดินผ่านมา ไอแอนดรูมันก็ยิ้มสะใจให้เจสัน จนทำให้เจสันเนี่ยทนไม่ไหว จึงได้เข้าไปเปิดกับแอนดรูและนั่นก็ทำให้เขาถูกตำรวจจับ และก็ดูเหมือนว่าแอนดรูนั้นจะเอาเรื่องเจสัน ไลล่าที่คิดอะไรไม่ออกจึงเรียกแอนดรูมาคุย เธอก็ได้บอกนะว่าไอ้วันที่คุณอ่ะขืนใจฉัน ฉันมีภาพไว้หมดแล้วแหละ ถ้าคุณไม่อยากโดนไล่ออกเหมือนกัน ก็ให้ปล่อยเจสันไปซะ พูดอะไรก็ได้ที่เจสันจะไม่ต้องติดคุก นั่นก็ทำให้วันต่อมาเจสันถูกปล่อยตัว เจสันได้วิ่งเข้ามากอดไลล่า ในขณะที่เธอกำลังเก็บข้าวเก็บของกันอยู่ เพราะพวกเขาทั้งคู่นั้นตัดสินใจที่จะไปอยู่ต่างเมืองด้วยกัน ซึ่งระหว่างนั้นไลล่าก็ร้องไห้ออกมา เธอได้พูดคุยกับเจสันนะว่า เธอคงต้องไปคนเดียวแล้วแหละ เธอได้บอกกับเจสันว่าเจสันนั้นยังมีประสบการณ์ที่ต้องเจอ มีผู้หญิงหลายคนที่ต้องผ่าน ยังมีอนาคต เธอยังไม่อยากฉุดเขา เธอจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองอื่น หลังจากที่ไลล่าได้ไปจากเมืองนี้แล้ว เจสันก็เอาแต่ร้องไห้ ซึ่งแม่ของเขาก็ได้แอบฟัง เจสันร้องไห้เป็นวันเป็นคืน ตัดภาพมาที่ไลล่า ขณะที่เธอกำลังนั่งรถไฟเพื่อที่จะไปเมืองอื่นอยู่ ครูสาวไลล่าจึงได้หยิบกลอนที่เจสันเคยได้เขียน แล้วเอามา present หน้าห้อง อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้น ทุกอย่างมันมีเหตุผลที่มันเกิดขึ้นแบบนั้น เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้ว แม้ว่าเราจะพยายามแค่ไหน และเราก็ไม่สามารถย้อนเวลาได้ แม้ว่าเราจะร้องไห้แค่ไหน บางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง ความกลัวและความเหงา แต่ถึงแบบนั้นช่วงเวลาที่มืดมนของชีวิตก็จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และมันจะมืดเสมอ ก่อนที่มันจะสว่าง ถึงแม้ว่าในตอนจบพวกเขานั้นจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่มันก็เป็นความรักที่ทั้งคู่นั้นจะไม่มีทางลืมอย่างแน่นอน หากรักในการสปอยหนังของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ